ช่วงชีวิตของคนเรานั้นน่ะสั้นนัก การยอมเสียเวลา เพื่อลงทุนทำอะไรสักอย่าง จะต้องใคร่ครวญให้ดี เพื่อให้คุ้มค่า กับเวลาและเงินตราที่เสียไป เพราะนั่นหมายถึงชีวิต และโอกาสดีๆ ที่ต้องสูญเสียไปด้วย แต่การลงมือทำความดีนั้น ไม่มีการสูญเสีย มีแต่ได้อย่างเดียว การที่เราให้ทาน รักษาศีลและเจริญภาวนา ล้วนได้ประโยชน์ใหญ่ทั้งในโลกนี้ และโลกหน้า เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด การทำบุญไม่ต้องเสี่ยงต่อการขาดทุน เพราะนอกจากจะได้กำไรชีวิตแล้ว ยังสามารถเก็บเกี่ยวผลบุญ เพื่อนำไปใช้ ในภพชาติต่อไปได้อีกด้วย เพราะฉะนั้น ผู้มีบุญ มีปัญญา ต้องรีบสั่งสมบุญ โดยเฉพาะบุญที่เกิดจากการ เจริญสมาธิภาวนา ฝึกใจหยุดใจนิ่ง จะทำให้เราเข้าถึงความเต็มเปี่ยมของชีวิต มีพระรัตนตรัยภายใน เป็นที่พึ่งที่ระลึก อย่างแท้จริงกันนะจ๊ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ในนิธิกันตสูตรความว่า คนเรา ฝังขุมทรัพย์ไว้ในที่ลึก กระทั่งในน้ำ ก็ด้วยความคิดว่า เมื่อเกิดกิจจำเป็นขึ้น ขุมทรัพย์นี้จะเป็นประโยชน์แก่เรา คนฝังขุมทรัพย์ไว้ในโลก ก็เพื่อจุดประสงค์นี้ คือ เพื่อให้พ้นจากราชภัย ที่คอยคุกคาม เพื่อให้พ้นจากโจรภัย ที่คอยเบียดเบียน เพื่อเก็บไว้ใช้หนี้ก็มี เพื่อเก็บไว้ใช้ในยามเกิดทุพพิกภัย คือ เกิดข้าวยากหมากแพง บ้านเมืองเกิดการขาดแคลนอาหาร หรือเพื่อใช้ในเวลามีพยันตรายต่างๆ ขุมทรัพย์ที่เขาฝังไว้อย่างดี ในน้ำลึกถึงเพียงนั้น จะสำเร็จประโยชน์แก่เขาไปทั้งหมด ตลอดเวลาก็หาไม่ เพราะบางที ขุมทรัพย์เคลื่อนที่ไปบ้างก็มี บางทีเขาลืมที่ฝังไว้บ้างก็มี บางทีพวกนาคเคลื่อนย้ายไปบ้างก็มี บางทีพวกยักษ์นำขุมทรัพย์นั้นไปบ้างก็มี หรือบางทีมันก็เผลอ ก็มีญาติผู้ไม่เป็นที่รักมาขโมย หรือขุดเอาไปบ้างก็มี เมื่อเขาสิ้นชีวิตต้องละจากโลกนี้ไป ขุมทรัพย์ที่เขาฝังไว้ทั้งหมดนั้น ก็พินาศไป ไม่สามารถนำติดตามไปได้ ขุมทรัพย์โดยทั่วไป มีอยู่ด้วยกันสี่ประเภทคือ หนึ่ง ถาวรนิธิ คือขุมทรัพย์ที่เคลื่อนที่ไม่ได้ เป็นประเภทอสังหาริมทรัพย์ หรือเป็นทรัพย์ที่ไม่มีวิญญาณครอง เช่นที่ดิน เรือกสวนไร่นา อาคารบ้านเรือนต่างๆเป็นต้น ประเภทที่สอง ชังคมนิธิ คือขุมทรัพย์ที่เคลื่อนที่ได้ เป็นสังหาริมทรัพย์ หรือทรัพย์ที่มีวิญญาณครอง เช่นข้าทาสบริวาร ช้างม้า วัวควายแพะแกะไก่สุกรเป็นต้น ประเภทที่สาม อังคสมนิธิ คือขุมทรัพย์ที่ติดตัว เช่นวิชาความรู้ ศิลปวิทยาต่างๆ รวมทั้งความสามารถพิเศษของแต่ละคน เป็นต้น ขุมทรัพย์ประการที่สี่ อนุคามิกานิธิ คือขุมทรัพย์ทางคุณธรรม ได้แก่บุญกุศลความดี ซึ่งเกิดจากการนำทานรักษาศีล เจริญภาวนา บำเพ็ญบุญญากริยาวัตถุสิบประการ หรือบารมีสิบทัศเป็นต้น ซึ่งนับว่าเป็นขุมทรัพย์ที่ถาวรที่สุด ขุมทรัพย์ประการสุดท้ายนี่แหละ ที่เราจะต้องแสวงหากันให้มากๆ และก็ต้องทำให้มีให้เป็นขึ้นมาในตัวให้ได้ พระพุทธองค์ตรัสต่อไปอีกว่า ขุมทรัพย์ที่ผู้ใด ไม่ว่าจะเป็นสตรีหรือบุรุษก็ตาม ฝังไว้ดีแล้ว โดยการนำทานรักษาศีล สัญญมะ คือการห้ามจิต ไม่ให้ตกไปในอารมณ์ต่างๆหมายถึงการเจริญสมาธิภาวนา และสำรวมอินทรีย์ทั้งหก เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยธรรมะ หมายถึงการหมั่นฝึกฝน อบรมตนเอง ข่มใจไม่ให้กิเลสเข้าไปครอบงำ จิตใจได้ ผู้มีปัญญาควรฝังขุมทรัพย์ไว้ในพระเจดีย์ ในพระสงฆ์ ในบุคคล ในแขกที่มาหา ในบิดามารดาหรือหมู่ญาติ หมายความว่า ให้ทำการนอบน้อมบูชา กราบไหว้พระเจดีย์ ซึ่งเป็นตัวแทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทำจิตให้เลื่อมใสในพระรัตนตรัย บูชาพระสงฆ์ด้วยการถวายทาน คอยอุปถากดูแล ให้ท่านได้รับ ความสะดวกสบาย ในการบำเพ็ญสมณธรรม ให้ความเคารพ กราบไหว้ รู้จักเข้าไปหา และสนทนาธรรมกับท่านเป็นประจำให้ความเคารพในท่านผู้มีคุณธรรม ทั้งที่เป็นเด็กเป็นเพื่อนและก็เป็นผู้ใหญ่ ให้ความสำคัญในการต้อนรับปฏิสันถาร กับแขกที่มาเยือน รวมไปถึงการเป็นคนมีความ กตัญญูกตเวที โดยการบำรุงบิดามารดา สงเคราะห์ท่านให้มีความสุขในโลกนี้ และแนะนำท่านให้เกิดศรัทธา ในการทำทานรักษาศีล และเจริญภาวนา ท่านจะได้มีบุญติดตัวไป เป็นการช่วยปิดนรก เปิดสวรรค์และนิพพาน ให้กับท่าน นี่ก็ เป็นหลักย่อๆในการฝังขุมทรัพย์กันนะจ๊ะ เมื่อสั่งสมบุญตามที่พระพุทธองค์ได้ตรัสเอาไว้แล้วจะเกิดผลน่าอัศจรรย์อย่างไร พระพุทธองค์ก็ตรัสต่อไปอีกว่า ขุมทรัพย์ที่ผู้มีปัญญา ได้ทำเช่นนี้ ชื่อว่า ฝังไว้ดีแล้ว คนอื่นจะขนเอาไปก็ไม่ได้ จะติดตามคนฝังตลอดไป บรรดาทรัพย์สมบัติที่เขาจำต้องละไป เขาจะพาไปได้เฉพาะขุมทรัพย์นี้เท่านั้น ขุมทรัพย์นี้ไม่ทั่วไปแก่คนเราอื่น ทั้งโจรก็ลักเอาไปไม่ได้ ผู้มีปัญญาควรทำแต่บุญ ที่จะเป็นขุมทรัพย์อันติดตามตัวเราตลอดไป ขุมทรัพย์คือบุญนี้ ให้ผลอันน่าปรารถนาทุกประการ แก่เทวดาและมนุษย์ เทวดาและมนุษย์ปรารถนาผลอันใด ผลนั้นๆทุกอย่างจะสำเร็จได้ โดยขุมทรัพย์คือบุญ ความเป็นผู้มีผิวพรรณงดงาม เปล่งปลั่งผ่องใส มีเสียงไพเราะสนอโสต มีสวดทรงสมส่วน มีรูปร่างสวยสดงดงาม เป็นที่ดึงดูดตาดึงดูดใจ แก่ผู้ที่ได้พบเห็น การได้เป็นใหญ่ในหมู่ชน มีพวกพ้องบริวารห้อมล้อม ทุกอย่างที่กล่าวมานั้น จะสำเร็จได้โดยขุมทรัพย์คือบุญ ความเป็นพระราชาผู้เป็นใหญ่ในประเทศ ความเป็นอิสระ ความเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ มีมหาสมุทรทั้งสี่เป็นขอบเขต ความสุขอันน่าพอใจ ของพระเจ้าจักรพรรดิ และแม้ความเป็นจอมเทพ ของเทวดาในหมู่เทพทั้งหมดนั้น จะได้โดยขุมทรัพย์คือบุญ สมบัติของมนุษย์ก็ดี ความยินดีในเทวโลกก็ดี สมบัติคือนิพพานก็ดี ทั้งหมดนั้น จะได้ด้วยขุมทรัพย์นี้ บุคคล อาศัยมิตรสัมปทา หมายถึงความเพียบพร้อมด้วยมิตรที่มีคุณงามความดี มีคุณธรรม สามารถที่จะแนะนำเส้นทางสวรรค์และนิพพานให้ได้ เช่นเพื่อนสหพรหมจารี หรือเพื่อนกัลยาณมิตร ผู้ดำรงตนน่าเคารพ ประกอบด้วยความเพียรโดยแยบคาย เป็นผู้ชำนาญในวิชาและวิมุตติ ทั้งหมดนี้จะได้ด้วยขุมทรัพย์คือบุญ ปฏิสัมภิทาวิโมกข์สาวกบารมีญาณ ปัจเจกโพธิญาณและพุทธภูมิ ทั้งหมดนี้จะได้ด้วยขุมทรัพย์คือบุญ บุญญสัมปทา หมายถึงความถึงพร้อมแห่งบุญนั้น มีประโยชน์มากอย่างนี้ เพราะฉะนั้น บัณฑิตผู้เป็นปราชญ์จึงสรรเสริญ การที่บุคคลได้สั่งสมบุญเอาไว้อย่างดีแล้ว ทั้งหมดนี้คือพุทธวจนะ ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเอาไว้อย่างชัดเจนว่า ทางมาแห่งความสุขทั้งหลาย ทั้งที่เป็นของมนุษย์และของทิพย์ ทั้งที่เป็นโลกิยะและโลกุตระ ล้วนเกิดจากบุญ ซึ่งเป็นสิ่งที่อยู่เบื้องหลังความสุข และความสำเร็จทั้งสิ้น ขณะเดียวกัน ความทุกข์ยากลำบากทั้งหลาย ที่เราได้ประสบพบเจอ ก็เพราะบาปอกุศลที่เคยทำเอาไว้ ความสุขเป็นผลจากการสั่งสมบุญ ความทุกข์เป็นผลจากการสั่งสมบาป นี่ก็เป็นหลักเหตุและผลง่ายๆ ที่พระพุทธองค์ทรงตรัสเอาไว้ ดีแล้วนะจ๊ะ ซึ่งหลวงพ่อก็ได้ยกพระสูตรนี้ มาก็เพื่อต้องการให้ลูกๆทุกคน ได้รับทราบเอาไว้ จะได้เห็นคุณค่าของการฝังขุมทรัพย์คือบุญ อันจะเป็นเสบียงติดตัวเราไปข้ามภพข้ามชาติ ดังนั้นให้ลูกๆทุกคนหมั่นสั่งสมบุญ บุญจะได้อำนวยสุข ให้เราสมความปรารถนาในทุกสิ่ง ได้ทั้งมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ และก็นิพพานสมบัติ ไปทุกภพทุกชาติกันทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหา ธรรมกาย เจดีย์